เด็กกว่าแล้วไงใช้นางเอกรุ่นใหญ่เป็นเจ๊ดัน มาแรงแซงพระเอกดัง 5 พระเอกรุ่นลูก ลงละครเรื่องแรกดังได้ไม่จำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ด้วยกระแสที่กำลังมาแรงเรื่องของความรักที่ไร้ข้อจำกัดเรื่องอายุเป็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ทีเดียวกับการได้เห็นละครที่นางเอกอายุมากกว่าพระเอกซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอกับพระเอกรุ่นลูกที่อายุเด็กกว่านางเอกหลายปีแต่ได้ประกบคู่กันจนเหมือนได้เจ๊ดันให้ดังเปรี้ยงภายในไม่กี่วันเริ่มที่เรื่องแรกออนแอร์ไปแล้วกับการกลับมาอีกครั้งหลังหายจากแสดงละครไป 5 ปีของแอน ทองประสมซึ่งครั้งนี้ประกบพระเอกรุ่นน้องเจมส์ จิรายุ ตั้งศรีสุขเป็นครั้งแรกที่แอน ทองประสมต้องจับคู่กับพระเอกรุ่นน้องและในบทก็ชัดเจนว่าอายุน้อยกว่ากันซึ่งละครเรื่องนี้ดังเปรี้ยงมากๆคนที่2ต่อ ธนภพก็ได้เจ๊ดันคนสวยอย่างสาวแอฟทักษอรแม้หนุ่มต่อจะหล่อและดังมากๆอยู่แล้วแต่การประกบคู่ของเขาและสาวแอฟครั้งนี้ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของทั้งคู่เพราะหนุ่มต่อก็ไม่เคยประกบนางเอกอายุมากกว่าและนี่ถือเป็นครั้งแรกแถมเรตติ้งก็ปังแบบหยุดไม่ได้อีกด้วยคนที่3กัฟคณาวุฒิและเจนนี่อาลภาสเป็นคู่พระเอกหน้าใหม่กับนางเอกเบอร์ใหญ่ของช่องอีกคู่ที่น่าจับตามองอย่างมากแค่ตัวอย่างมาก็พาฟินแล้วละครมัดหัวใจเยซุปตาที่ทางช่อง3เปิดตัวอย่างออกมาก็ทำเอาแฟนๆของทั้งคู่ตั้งตารอคู่นี้กันทั้งประเทศว่ารุ่นพี่อย่างสาวเจนนี่จะดันหนุ่มกัฟให้เป็นพระเอกค้างฟ้าอีกคนภายในข้ามคืนได้หรือไม่เพราะความลงตัวและความเหมาะสมของคู่นี้ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่มีอะไรมาฉุดไว้ได้จริงๆคนที่4พีค กองทัพและเบลล่า ราณีเป็นอีกคู่ที่ลงตัวและฟินสุดๆที่ได้ลงจอเป็นพระเอกเรื่องแรกก็ได้รุ่นพี่คนสวยอย่างเบลล่า ราณีมาเป็นเจ๊ดันให้จนทำเอาทั้งคู่กลายเป็นคู่จิ้นน้องใหม่ที่หลายคนเชียร์ให้คบกันจริงนอกจอมากที่สุดในเวลานี้เพราะความเข้ากันและเหมาะสมของทั้งคู่ทำให้แฟนๆอดจินตนาการเวลาทั้งคู่นั้นได้คบหากันจริงๆนอกจอไม่ได้จริงๆแถมตอนนี้ทั้งสองก็ยังถือว่าเป็นพี่น้องและพระนางที่สนิทกันมากๆอีกด้วยค่ะคนที่5 ตีธนาพลและแอฟทักษอรแม้จะไม่มีผลงานละครร่วมกันเหมือน4คู่ที่ผ่านมาแต่ทั้งสองก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันบ่อยๆแถมหนุ่มตีพระเอกใหม่มาแรงของช่อง3ยังได้เปิดใจผ่านสื่อว่าแอบชอบสาวแอฟมานานหลายสิบปีแล้วและยังมีโมเมนต์ของทั้งคู่ที่แฟนๆต่างพากันกรี๊ดให้กับความฟินที่หนุ่มตีและแม่แอฟนั้นมีให้กันมาตลอดไม่รู้เลยค่ะว่าหนุ่มคนนี้จะได้เป็นหวานใจในอนาคตแม่หรือเปล่าแต่แฟนๆก็คอยตามลุ้นตามเชียร์กันทั้งประเทศแบบไม่ได้มีเว้นช่วงหายใจเลยก็ว่าได้แถมยังตั้งตารอผลงานละครของทั้งคู่ให้ได้ชมกันด้วยค่ะ